สบายดีพี่น้อง
น่าน่าน่า
แขนปลาใน
อืม
ปลา
พ่อใหญ่โหมาเยี่ยมบ้าน มาเลาะซื้อปลามาเลี้ยงเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่กว่านี้ก็บ่มีนะลูกปลา
มีบทตัวใหญ่น่ะปลาตะเพียน
ปลานิน
ปลาตะเพียนกับปลานิล
ได้ไป
ปลานิล
ปลานิลบ่ปลานิลนะ
แม่น้องอาเต้คือเก่าคือเดิมคลิปนี้ค่ะ
ปลา
เออ
คือจะโตสำนีละปลากับพี่น้องเลย
เอาตัวตายก็มี
เออ
ปลาตะเพียน
เอาปลาจีน
ปลาตะเพียนปลาปลา
สุโมตาย
ตัวใหญ่อยู่มันก็บ่ได้น้อย
มันใหญ่มีแต่สำนี่
เออตอนนี้มันได้ยากปลามันยาก
ใช่อยู่นะเนาะโตสำหรับนี่
อืม
มาขาย
นี่ครับ
ตัวนี้เบิร์ดหรือบ่ตัวนี้
เอาจะได้ปลาปลา
ปลาปากเอาเอาปลาเอาปลานี่หนึ่งเซตหนึ่ง
เนี่ยแต่นี่เนาะ
อืม
ตัวนี้ธรรมดาเหรอ
ปลา
ตัวนี้มันแบบนี้เลย
ฮะ
ตัวนี้มันแบบนี้
ปลานิ่นมันแล้วมันใหญ่ไว้บ่
อืมตัวนี้มันบริโภค
ปลา
แล้วมันมันใหญ่บ่
บริลูก
ไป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 แย่งไปดิ
ประมาณสามนิ้ว
ปลา
มาพี่น้อง
คือปลานิ่น่ะธรรมดาสามนิ้ว
แมง
ปลานิ่มันใหญ่
เออปลานิ่นมันนำได้บ่
นี่มันแล้วมันจะขายมันโตเลยต้นละพันเลยนะ
เออ
มันมีปลานิ่นออกโลกเลย
เล่นออกลูก
ได้แต่ปลานิ่นมัน
นี่มันเยอะ
มีปลานินมันมีปลานินออกลูก
ปลานิ่นมันก็เอาแสนหนึ่งปลานิ่นอันนี้ก็แสนหนึ่ง
อีพอเราจะได้ปลานินยังบ่
เอาทงง่ายเอาสองทงนะ
เบอร์บุ่ม
จักแหละปลานิ่นมันน่ะมันบ่ได้ลูกปลานิ่นอันนี้นะ
ปลานิ่นมันกับปลานิ่น
สามสามนิ้วนี่ก็ลูกแต่ลูกแต่
เอาจะให้
เออ เอา เอาปลานินตัวใดสะปลานินบ่ปลามินปลานินปลานินมันเนาะ
ตัวละพันกีบปลานิ่นมัน
เออ นก
ขายเป็นถ้วยถ้วยเท่าได้เนี่ย
ตัวชิบห้า
ถั่วชีพัน
เต้นน้องนั่นนะ
อืม
ถั่วยชีพันนะพี่น้องเออถั่วย
เปิดหมักตุ้ม บอก
บ่แม่นเธอมาตู้เคยดินของเงินน้อย
ว่าโฆษณาว่าคนชวนหมักตุ้มโลดมันอยู่
วันนี้มันเอาอะ
เอา เอาแสนหนึ่ง
อันนี้มันเอาเซนหนึ่งเนี่ยปลาปากเอา
ได้แล้ว
ปลาปากก็สอง
บ่เป็นค่ะ
มาคือปลานินปล่อยในน้องแต่ละปีน่ะปลานินอันนี้ปลานินบ่มัน อันนี้ปลานินมันบ่เคยปล่อยเดี๋ยวไปลอง
จะไปไหนจะไปอะปลาที่นี่กับปลาคือกัน โอ้ย
ปลาปลา
เออปลาลูกมันลูก
ปลา ลูกปลา
ลูกปลา
ปลาขาวมันบ่นี่
เออ
ปลา
ขอปลาเป็นแล้วตัว
เออปลาจีนปลาจีนบุรี โอ้ยอย่าไปใกล้เพิ่น
อย่าไปใกล้ลูก
น้ำมันสิเปียกเขาเออตัวใหญ่ตัวนี้ก็
ว่าไง
ตัวใหญ่เลยเถอะ
นับโตแล้ว
อ่า
เฮากะเฮาเฮาบ่เคย
คือว่าจะแสนหาพอตัวนี้
เฮาบ่เคย
เอาจากแสนดูหัวแตกเลย
บ่เจ็บดอก
โอ้ยเลือดยิบจะพ่อเลยมันเจ็บ
โอ้ยคนใหญ่กับหลาน
หลายหลาย
อันนี้คือปลาอีหยังตัวนี้
ปลาจีน
ปราจีนบุรีเนี่ย
หลายกว่าหมูเนาะไอ้เนี่ยเนาะ
เออ มันยัง มันยังนอกอยู่
อยู่เมืองไทยนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเขาเลี้ยง
เออเออ
เอามันสิกัดมือเพิ่น
เออ งอดงอดเงา
ไปยัง
เงางอด
พี่น้องเอ้ยพอดีเต็มทั้งหลังโหลดเลย มีแต่ปลา
เสียงยังเสียงเตะบ่
อืม
บ่ได้หนีบ่
บ่โอ้ เมื่อปล่อยอยู่บ้านเฮาพี่น้องบ้านถ้าเพิ่นเอาไปขายนะสิแพงนะพี่น้องเอ้ยเขาจะเอาไปขายนะ
มีนะ
แพงกว่า
กระดาษที่สู้ทั้งหลังมีบ่
นี่ค่ะ
เอาไม่แม่
ตีปลา
เอาประเด็นปีโป้มาแต่สบันเปื้อนเด้อซุยเปื้อนเลยนะเปอร์เซ็นต์
นี่ปลาเฮาพี่น้อง จะเป็นจักพันโตถ้าจะมาปล่อยอยู่น้องเด้อพี่น้องพบพ่อกันต่ออยู่น้อง นี่ซื้อขนมมาฝากเด็กๆนำให้น้องอีน้องดาว ของซิวแล่นน้ำยังบาดเนี่ย
เลยนะได้ยัง
ขนมตัวไหนอี เอาลงมาให้น้องก่อนลูกพาพี่น้องมาหอดน้องฮะแล้วเอาสิมาปล่อยแล้ว
สวัสดีป้าลุง
คือบอมีดมานำน้อง
ลงไปกู้ปลาไป
ปามีดก่อนปามีดก่อนเอาไป
ได้อะ
เอามีดซะก่อนห่วยน้อยก็เอาไปขึ้นบ่ได้แล้วมันอยู่ไกล
ตรงอะไรทั้งร้อย
ทั้งเบิดนี่ซองแสนหาเขาจะบ่ได้นับให้เป็นธง
เดี๋ยวป่าอืมดี
ปล่อยเถินมันสิตายในห้องพระบุมแล้วล่ะปล่อยเลย
โอ้ย อ้าวดึงดึงมันก็ปวดแล้วแต่ก็
มันได้หลายกว่าเขาจะเอามาขายอยู่ดอกเพราะว่า
มึงนะ อืม
มันชื่ออยู่ในบ่อนน่ะนะมันโหลด
ไปซื้ออยู่หานค่ะเลย
ปลานินมันน่ะตัวละพันกี่ปลานินมันน่ะตัวละพัน
โอ้ยน้อยน้อยน้อยก็บ่อยเลยนะเออเขาบอกปากเลยเนาะ
ปลาปากคนปลาปากน่ะหลายกว่าหมู
อืม
โผดูโผ
อืม
ถุงเดียวกับปลาลายเนี่ยโผ
อืม
ปาดปาดนั่งยังอยู่ได้สองโตวผู้เพาะ
สองสามตัว
ปล่อยมันลงไว้ไว้
นี่แหละลงละ พายังเนี่ย
ปลานินมันมาจากตัวนี้
เออ
ปลานินมันนะมันสิตัวใหญ่ได้
โอ้ตายหลาย
ตายจิพ่อ
นี่นะตายตัวหนึ่ง
กระยามาแล้วก็มันตายตัวหนึ่ง
ของกูตายจะโตได้เนาะ
ฉันลงฉันลงอะไรนะตัวน่ะ
ตายยัง
อย่าจกได้ อย่าจกได้
อันนี้ปลานิ่นปลานิ่นน้อย
โอ้ตัวตัวตัวนี้พี่ปลานินมันนะพ่อตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้ำน้องดาวพี่
ปลานิ่นมันตัวนี้
ปาดปาดนั่งปาดตัวน้อยไว้ ตายหลายไปจากปลานินมันนะ
โอ้
ดูบริตายสักตัว
นะมันตัวใหญ่ได้ปลานินมันพวก
อืมโอ้หลาย
โอ้ตายสองโตวจากปลายผู้ดูผู้เป็นหมูไปแล้วพวกปลานินมันนะคล้ายๆกับปลากระซังแล้วฮะวะโหโหดูผู้อื้อเพิ่นแล่นพวก
อันนี้พ่อ
คือหัวหารบ่
อือเป็นหมูเป็นหมูขึ้นแล้วมึงดูผู้ผู้
อ่ากินบ่ได้ฮักซ้ำนะ
ปลานินมันแล้วนะ
อืมมันปลาปากมันหน่อยเลย
หน่อยก็เห็นได้มัน
ตายสามโทเลยเดี๋ยวนี้
มันบ่มีตัวใหญ่
ลาย
อืมมันก็สิบุหลีอีกเนี่ยบ่หมูสิกินกันนี่
ตายยังอันนี้นี่มันตายชามโต
ว่าได้เนาะนะ
อืม
พ่อโจกเอาเดี๋ยวนี้มันตายสามโต
ป้าโทคันใหญ่เบิดนี่ก็จะเต็มน้องเผย
เรือหนอง
มันตายสามตัว
อะไรอะนะไปไปไป
จะแม่นจักทงคันแม่นเขามาขายน่ะก็ดิ
อืม
มาดูอื้อเป็นปีกเป็นแผ่นไปอุ้ยงามเด้
อุ้ยเป็นหมูเป็นหมูอยู่
ใหญ่เบิดกูโตเหลือกิน
อืม
อะตัวนี้ผัดหัก
ว้ามาดูนะตอนนั้นขึ้นมาลอยอยู่เทิงน้ำให้กับปลาซิวพูมันกำลังเมาเด้ห้อง
มันจะเห็นมันเอาเลย
ห้องโหลดเต้น
โอ้ตายนะหนึ่งสอง
อืมคือตาลายแทนนะบ่ผู้น้องอยู่บ่
สามสี่ห้าหก
หกโต
หกตัวหนึ่งมีลายตัวน่ะ
เรียกตัวนั้นมันขึ้นเลย
อื
อืม
มผู้
นี่ไฟหาขึ้นแล้ว
อืม
เออ มันสูดอากาศเฮิงๆแล้วมันกัดขึ้นไปดอก
ตัวนี้มันตายถ้าฟันยังตัวนี้
โอ้ตายคักเลย
อืม
โอ้ปลานินมันที่คักเนาะตัวใหญ่มาดูไปเป็นหมูอยู่พูเลย
เนี่ยกู
ปลานินมันนะแต่ปลานินมันน่ะก็คันแม่นมันใหญ่น่ะก็หลายเลย
อืม
ตัวละพันหากเอาบไดลายเอาหาสิบพันปลานินมัน
ไปหาสิบตัว
คือหัวอาหารมาบ้าน
เกลือ
อืม
คันแม่นเขามาหลอกขายมันกันบ่ได้หลายสำนีซ้ำ
ได้อยู่ดอกหาสี่ถุงเนาะ
อ๋อคือแห่งลายขึ้นบ้านนี่
กันเห็นกันเห็น
คือผู้น้องขึ้นเลยค่ะ
หก แปดเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
แปดโตแล้วเขามันยุ่งอักเด้
โอ้วันนี้มันอยู่คนเนาะ
อืม
โอ้
มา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 
ปลานินมันน่ะอยู่ผู้
ไม่เป็นเป็นหมู่เป็นหมู่ไปนะ
อืม
อ่าปกติใหญ่แล้วนี่เนาะ
ปลาใหญ่คือบกกินบ่นะ
อืม
บ่ใช่ไหม
ปลาเนี่ย
ปลาใหญ่บกกินบ่
เอาแต่หัวปีนี่นี่ปลาเขาไว้ล่าง
ใหญ่ ใหญ่แล้วว่าคนมาซื้อแบบเขาจะเอามาเห็ดทงน่ะก็บ่ได้อึดเขาหุ่นใดบ่ไปแก่เอาเขาจะมาแบ่งเห็ดทงขายหั่นเด้
โอ้โหหมูปลานี่นึงปลาก็
ปลานินมันได้น่ะนะ
ก็ชื่อแต่ส่วน
คันไปเป็นหมู่ได้ปลานินมันน่ะ
แล้วพวกใหญ่พวกหากิน
โอ้สัตว์สัตว์หน่อยมาแล้ว โอ้ยตัวนี้ก็ขึ้นแล้วเด้นะกำลังกระดิกหาง โอ้ย ตายกระลายอืม
บุร้ายเลยทำนะ
เออตัวน่ะก็เด้นะคือแบกคือแบกกันเด้นะขึ้นแล้วตัวน่ะเนี่ยไปใช้แล้วเหมือนปลาใหญ่เอาไปกินแล้วบ่ถ้ามันใหญ่เบิดนี่เรือเผยเรือที่
อืม
อืม
ปลาเก่าก็ยังไม่ได้ลูกหูจะคือชั่วอยู่
อืมถึงใจพญายพามแล้วพี่น้องเอ้ยได้ปล่อยปลาให้เพิ่นแล้วมันพ่อได้ปีนี่
อืม เฮ้ยพ่อเลย
จะจะสวดแล้วปล่อยไปหลายมันก็สิบ่ใหญ่แหละ มันโอนกัน
ชื่อว่าแล้วก็ยังสอบเอาไว้
สอบเท่าได้สอบพวกอาหารนี่ แต่ยังไปซื้อมาเวียน
นี่จะปลาแล้วบาทมันหัว
ห่วยไปซื้ออยู่ห้านเขามันบ่ได้คือเขามาหลอกขายเด้อเขาจะตักใหายตักใหาย
อ๋อตัวตัวใหญ่ๆแหละดูกันว่านะ
แล่นหากินบ่ฮะ
อืม
หากินปลาหน่อยแล้วเนาะเนาะโอ้ย
มันจะพบอยู่แล้วมันก็เลยพบรอยตัวตายนะ
บ้านนี้ก็พญาภาพยามมื้อเช้ามาเกลือปลาแล้วก็มาแย่งปลาเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
สอง หกเจ็ด
อันนี้ตัวสิขึ้นก็มี
อืม
ตัวลอยก็มีหาพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สมมาพักควรพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งสิผู้สุคนสำบายดีพี่น้อง.